เตะมา
เต็มหน้า
ว่ามันเตะใส่กล้องเตะจังสีเดือด มันว่าเตะใส่กล้องผมเป็น มันมาฟิวดีดีด้วย
โอ้ต้มไก่บ่เนาะคือสุกแล้วบ่คือเป็นตาแซ่บแท้ เอามาชิมมันกันนะ โอ้ต้มไก่บ่เนาะสุกแล้วบ่คือเป็นตาแซ่บแท้เอามาชิมมันกันนะ คือบ่ โอ้ต้มไก่บ่เนาะคือเป็นตาแซ่บแท้สุกแล้วบ่เอามาชิมมันกันนะ
ไว้โพด
โอ้ต้มไก่บ่เนาะสวยเอามาชิมมันกันนะคือเป็นตาแซ่บแท้สุกแล้วบ่
สูเขาคือว่าบัก บักออยเดี๋ยวเขาคือว่าบักบักออยมีผู้สาวไหม
ครับ
สูเขาคือว่าบักออยมีผู้สาว เจ้าก็บ่บอกอีแม่เนาะที่แรกเนาะเราก็บ่ตอบข่อยบ่ได้สูเขาคือว่าบักออยมีผู้สาวใหม่
เดี๋ยวไปหาเขา
เบิ่งดูดิ เอาก็เหลียวเบิ่ง แม่บอกต้นแม่บอกสูเขาคือว่าบักออยมีผู้สาวใหม่บ่เบิ่งดูดิ
ครับ
ไม่ยิ้มเฮาเด้อเบิ่งดูดิเบิ่งดูดิเบิ่งดูดิ
ครับ
สูเขาคือว่าบักบอยมีผู้สาวใหม่บ่สู สี่ก็ต้อง ว่าผู้สาวใหม่พุ่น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 
เดี๋ยวไปหาเขา มือร้อยมือร้อยหางแล้วก็คืดคืด หันมา หันมาเหลียวเบิ่งผู้ชายคนที่เคยป้อน เหลียวเบิ่งมองมองมองเก่าที่เขาเคยอยู่ แม่นเหลียวเบิ่งที่นี่
ยังทำใจบ่ได้ดอกสิให้น้องถอย
เหลียวเบิ่งภาพเก่าๆบรรยากาศเก่าๆที่อยู่นำกัน
ออกมา ตลอดเวลาที่ฮักกันก็มีแต่อ้ายผู้เดียว อย่าเอิ้นน้องว่าชู้ก็ย้อนบ่ฮู้เลยมาข้องเกี่ยว ซื่อตรงจนเบิดทางเลี้ยว หลุดโค้งหัวใจ บ่ได้ อีหลี น้องทำหน้าที่ศรีภรรยาเหมือนเขาทุกอย่าง ผิดแต่ว่าน้อง
หันมา
ยังทำใจบ่ได้ดอก สิให้น้องถอยออกมา ตลอดเว
สวัสดีค่ะ น้องต้นฝ้ายธีระพิมลศึกษาค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องแคนลำเต้ยเรคคอร์ดด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับ ผมออยบ้านสวนมักมวนมิวสิกครับผม มื้อนี้มาถ่ายละครนะครับ มาถ่าย เอ็ม วี ครับผมกับน้องๆเขามีแต่คนน่ารักน่ารักครับ ขอฝากในเด้อครับในช่องนะครับ YouTube แคนลำเต้ยเรคคอร์ดนะครับแล้วก็นะครับ Facebook นะครับวิลเลี่ยมสตูดิโอเรคคอร์ดครับผมฝากในเด้อครับ ขอบคุณครับ
เป็นหยังน่ะ
แซ่บครับแซ่บ
อีหลีบ่
อืมแซ่บอีหลี เฮ็ดแนวกินแซ่บว่ะ มักเลยได้นี่หลงแล้ว ฮักอีหลีเด้อครับ
เอาอีกบ่ชิมชิมอีกบ่
บ่ครับบ่เป็นหยัง แซ่บอีหลีครับแซ่บอีหลีครับแม่น
แซ่บอีหลีบ่
โทรหาก็บ่รับ บัดใดแท้มาอยู่นำอีห่านี่ มึงแย่งผัวกู
บ่เขามาติดรถมานำซื่อๆ
บ่
เชื่ออ้ายนี่ไปคุยกันอยู่เรือนเลย ไป
โทรหาก็บ่รับ บัดใดแท้มึงมาอยู่นำอีห่านี่
บ่แม่นเขา
มึงแย่งผัวกู
เขามานำซื่อๆเขามานำซื่อๆไปคุยกันอยู่บ้านเลย
บ่
ไป
โทรหาก็บ่รับ บัดใดแท้มาอยู่นำอีนี่ มึงแย่งผัวกู
อย่าบ่มีหยังดอกนะ เขาติดรถมานำซื่อๆไปเมื่อมีหยังก็ค่อยคุยกันนะไป
บ่ สวัสดีค่ะ ครีมค่ะ ฝากติดตามนำแหน่เด้อค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ โทรหาคือบ่รับ บัดใดแท้มึงมาอยู่นำอีห่านี่
บ่แม่น
มึงแย่งผัวกู
บ่แม่น
โทรหาคือบ่รับ บัดใดแท้มึงมาอยู่นำอีห่านี่
บ่แม่น
มึงแย่งผัวกู
บ่แม่นเขาเขามานำซื่อๆ
สวัสดีค่ะ เตยค่ะ สวัสดีค่ะว่านค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ เย
เย้
้ คิมคิมไปงานลำไยน้ำเฮาบอ
บ่ไปโลด
เฮ้ยกลัวเหรอตัวมันสิบ่ไปน้ำเฮามันมีความสุขปานนี้มันบ่ไปน้ำเฮาดอก ไปเฮาน่ะ ไปสนะ
มีทับเอาไว้ก่อน
เพราะว่าอยากมีแม่อยู่เด้ แซ่บอยู่บ่ผู้ใดเฮ็ด นางเอกบ่เฮ็ด นางเอกใช่ไหมใครปรุงนี่ คนแสดงว่าผู้ทีมตัวเด้อ ทีมตัว